ครับสาธุครับท่านบุญญาศิโลไกผู้เดินมรรคนะครับวิชาอุปหัจจาอันตราปรินิพพายีครับเชิญครับอาการสายฟ้าเป็นไงบ้างครับผู้มีจิต
น้อมน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ น้อมน้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะ อาการภายในจิตรอบเมื่อคืนก่อนนะเจ้าค่ะ ของรอบเมื่อคืนก็จะข้าพเจ้าก็เริ่มเคลียร์พื้นที่เหมือนเดิมเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ จนกว่าเขาจะเกิดสภาวะโล่งโปร่ง ด้วยความที่องค์นิวรณ์ห้าเขาสงบลงไปแล้ว สภาวะกายเขาก็จะกายเบาจิตเบา แล้วก็มีความสุขเวทนาปรากฏเกิดขึ้นณตรงนั้นเจ้าค่ะ พอเกิดสภาวะนั้นแล้วก็ถึงจะกราบพระองค์แล้วก็เริ่มขึ้นธรรมเจ้าค่ะ แล้วก็กราบพระองค์ตามขั้นตอนเลยเจ้าค่ะ กราบพระองค์เสร็จแล้วก็เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรม แล้วก็จะมีการชาร์จกำลังอย่างต่อเนื่องเจ้าค่ะ การชาร์จกำลังก็จะใช้เวลาอยู่ก่อนที่จะกำหนดชื่อวิชาพระสูตรสิบห้าวิชาเจ้าค่ะ ให้เขาสงบระงับปราณีตเป็นธรรมชาติ แล้วก็อยู่ตรงตรงเฉพาะหน้าตรงที่ปลายจมูกแบบนั้นเจ้าค่ะ พอกำหนดชื่อวิชาพระสูตรทั้งหมดสิบห้าวิชาแล้ว สภาวะก็จะ เอ่อ ท่านผู้เดินมรรคก็ ก็จะ จะอยู่ที่ อยู่ที่มี เอ่อ มีสติรู้ลมเข้า มีสติรู้ลมออกเจ้าค่ะ ก็คือกำหนดจิตเข้าไปตั้งทับในวิชาอานาปานสติสูตร แล้วก็ท่านผู้เดินมรรคก็เป็นธรรมชาติเจ้าค่ะ ด้วยจะอยู่ที่ปลายจมูกอยู่แบบนั้นเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ แล้วก็จะมีสภาวะขององค์วิตกปรากฏขึ้น กำหนดมีสติรู้ลมเข้า มีสติรู้ลมออก ท่านผู้เดินมรรคก็อยู่ที่ปลายจมูก ต่อเนื่องไปเลยเจ้าค่ะ แล้วก็เกิดองค์ปิติ องค์ปิติก็คือองค์ที่เข้ามาทำให้ เอ่อ เหมือนคล้ายจะ คล้ายจะวูบแบบนี้เจ้าค่ะ คล้ายจะหลับ แล้วก็ท่านผู้นั้นมาก็มี มี มีสติรู้ลมเข้า มีสติรู้ลมออกกลับเข้ามาแบบนี้เจ้าค่ะ ก็สำรวมกลับเข้ามาอย่างรวดเร็วเจ้าค่ะท่านอาจารย์ กำหนดอยู่แบบนี้ตลอด องค์ องค์ขององค์สายฟ้าญาณทัศนะ อาการเจ็บก็เจ็บแป๊บแป๊บที่ขาต้นขาด้านซ้ายเจ้าค่ะ เจ็บเสร็จแล้วก็ไปที่ต้นแขน แล้วก็ไปตาม
การช่าง
นิ้ว
ต้องละเอียดนะ
เจ้าค่ะ
แขนข้างไหน
ก็
ต้นขาด้านซ้ายแขนข้างไหนที่ที่
ต้นแขนต้นขาด้านซ้ายต้นแขนด้านขวา แล้วก็มีสภาวะในหัวในสมอง เจ็บตรงกลางกระหม่อมเจ้าค่ะ เจ็บเข้าไปลึกเข้าไปแบบนั้น เจ็บขึ้นไป แล้วก็มีเจ็บตรงท้อง ท้อง ท้องด้านซ้าย แทง แทงเหมือน เหมือนแทงเจ็บๆ ก็สภาวะก็รุนแรงขึ้นมา แล้วก็กำหนดมีสติรู้ลมเข้ามีสติรู้ลมออก กำหนดแบบนี้ต่อเนื่องสภาวะขององค์สายฟ้าที่เจ็บเขาก็คลายออก แล้วเขาก็ย้ายจุดไปบางจุดที่แสดงขึ้นมาก็แค่ครั้งเดียวแล้วก็ดับไปเลยเจ้าค่ะ ก็มีจุดอื่นๆด้วยแต่ข้าพเจ้าจำไม่ได้เจ้าค่ะ แต่จุดที่เจ็บๆก็ที่ที่แจ้งท่านอาจารย์เมื่อสักครู่เจ้าค่ะ
เจริญเจริญเมตตาให้หรือเปล่า
ไม่ได้เจริญเมตตาเจ้าค่ะ
ต้องพยายามจำให้ได้เนาะ ถ้าจำไม่ได้ก็ต้องเหมารวม เช่นสมมุติว่าประเมินได้สักห้าก็เหมารวมไปหกเจ็ดหรือสิบเลย เวลา
ข้าพเจ้าในสมาธิไม่ได้เจริญเมตตาใช่ไหมเจ้าคะ
อ่าไม่ใช่ออกมาข้างนอก
อ๋อ ข้างนอกเจริญเจ้าค่ะ
อ่า นั้นต้องต้องเจริญเข้าไปก็ในส่วนที่จำได้และจำไม่ได้
อ๋อ เจ้าค่ะ
นะครับ ไม่งั้นก็ยังต้องเจ็บอยู่ สังเกตไหมว่าจะเจ็บที่เดิมๆซ้ำๆ
ใช่เจ้าค่ะ
ก็เรายังไม่ให้เขา ท่านยังไม่ได้ให้เขา เขาก็ยังไม่สามารถที่จะอนุโมทนาอโหสิกรรมใช่ไหม ท่านผู้ผูกเวรก็ยังต้องผูกอยู่ เนี่ยก็เหมือนเราเราก็เคยอยู่ในสภาวะข้างนอกนี่แหละ อยู่ในกายคตาสติก็มีเดินไปแล้วไปเหยียบหอยทากตายโดยไม่ได้มองไปตัดต้นไม้อย่างเงี้ย พอตัดไปตัดมาหันกลับมาที่เก่ามาเห็นหอยทากเดินเหยียบแตกนะ เขาก็ชูชูหัวขึ้นมาแล้วก็มีเหมือนเหมือนกับหัวมนุษย์ต่างดาวสองสองหัวนะหอยทากอะเนาะ ก็จะโทรมาแหละ ชูขึ้นมาแล้วก็มีกลมๆเหมือนเป็นสายของเขานั่นแหละ เราก็เห็นก็เลยรีบเจริญเมตตาให้กับผู้ผูกเวร เขาก็ขึ้นมาชูไปชูมาโยกไปโยกมาแต่ร่างกายก็เละเทะเหลือแต่หัว แต่พอเริ่มเจริญเมตตาให้จนกระทั่งสองรอบสามรอบสี่รอบห้ารอบแล้วก็ย้ำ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 อยู่ตรงนั้นแหละ จงจะตรงการเจริญเมตตาเจโตวิมุตติกับสำหรับผู้ผูกเวร เห็นไหม จนกระทั่งเขาค่อยๆหดหดลงหดลงหดลงจนกระทั่งหายไปเลยไปอยู่ในเปลือกแล้วก็จบ ก็หลายสิบครั้งอยู่นะครับ เหมือนรอรับบุญรอรับกุศลตรงนี้ ซึ่งก็เราก็ไม่ได้เจตนานะครับ สิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นได้กับทุกๆพระองค์นั่นแหละ ก็ใช้วิธีนี้เขาก็จะค่อยๆสงบลงสงบลงสงบแล้วเขาก็จากไปโดยสงบ แต่ตอนที่เขายังไม่จากไปปัญหาถ้าเราไม่ได้ให้เขาจะเกิดอะไรขึ้น เราจะกลับมาเจ็บอีกนะ เวลาอยู่ในสมาธิหรืออยู่ภายนอกต้องมาเจ็บอีก ต้องปวดอีกมาทรมานอีก เพราะเขายังไม่ได้รับ แต่ก็ไปรวมกับของของที่เขามาถึงอีก เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย คือผู้ผูกเวรทั้งหลายนะ เขาก็มาถึงก็มารวมจากเล็กๆก็เป็นใหญ่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จึงทำให้เก็บเจ็บไปที่กายสังขาร นะแล้วก็ไปทำให้เกิด วจีสังขารเนี่ยที่ไม่พึงประสงค์ออกได้เพราะฉะนั้นก็ต้องชำระชำระจนกระทั่งกายสังขารเริ่มเบาบางหมดไปหมดไปหมดไป วจีสังขารก็เบาบางเบาบางหมดไปจนกระทั่งมาจิตสังขาร นั้นการชำระในเบื้องต้นจะเป็นแบบนี้ นี่เป็นการชำระ เบื้องต้นของวิชากายคตาสติจากในสู่ในในสู่นอกและก็นอกสู่นอก นะครับเป็นการเริ่มต้นนี่ก็คือสายฟ้าที่เป็นการชำระกรรมหนักเพราะนั้นกรรมหนักก็จะ เบาบางลงเบาบางลงเบาบางเหลือแต่กรรมเบาๆแต่กรรมเบาๆถ้าไม่มีการชำระก็จะเพิ่มเป็นกรรมหนัก เพราะมาจากหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบของ ผู้ผูกเวร แต่ละภพแต่ละชาติแต่ละภพแต่ละชาติแต่ละภพเมื่อเดินทางมาถึง เห็นไหมครับ พอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่มีใครทำนอกจากเราทำเอง จะรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามตั้งใจก็ตามไม่ตั้งใจก็ตามผลย่อมให้แต่เป็นผลที่แตกต่างกัน นะครับผลย่อมได้รับแต่ก็แตกต่างกันกับความหนักความมาเพราะฉะนั้นในการตัดสินทางโลกมนุษย์ก็จึงมี เจตนาทางกายทางวาจาทางจิตเช่นกัน ทาง ของพระองค์ก็เช่นกันถ้าท่านลงไปที่เจตนาทางกายวาจาจิตก็รุนแรงสุด ใช่ไหมบางทีเจตเจตนาไม่รุนแรงก็แค่กายแค่วาจาแต่จิตไม่ได้อาฆาตพยาบาทเบียดเบียนจะเอาให้ตายเอาตายเอา จะต้องเอาให้เขาตกล่วงด้วยชีวิตให้ได้ แต่ถ้าเจตนาโดยทางกายกับวาจาอาจจะตุ๊บตับตุ๊บตับเล็กๆน้อยๆหรือไม่ก็ตบทีหนึ่งหรือไม่ก็ค้อนแฟบทีหนึ่งก็น้อยลงแต่มันอยู่ในจิต ทุกเพราะนั้นทุกอย่างองค์สัญญา จึงเป็นผู้บันทึกทั้งหมด องค์เวทนาก็เก็บไว้หมดเวลาเขาออกมามีอะไรมาเวทนาก็จะเกิด สังขารก็จะปรุงทันที มีรูปแสดงรูปมีเสียงแสดงเสียง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะมีรูปแสงสีเสียง กลิ่นรสสัมผัสอาจจะออกมาเต็มไปหมด นะครับเพราะอะไรเพราะวิญญาณเคลื่อน วิญญาณเคลื่อนไปตั้งตาม อายตนะนอกอายตนะในแล้วก็เวทนาร้อยแปด ในความยินดีความเพลิน นะครับให้ท่านทั้งสองเกิดตัณหาที่คอยกระซิบ เพื่อนสองเกิดแล้วก็มีตัณหาคอยกระซิบ เริ่มมีปฏิฆาสัญญานานาสัญญาหังกามมังการราคานุแต่มานาตามมามิจฉาทิฏฐิก็จะเกิดขึ้น เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆนี้จะเกิดขึ้นตลอดตลอดตลอดนะไม่ว่าท่านจะบรรลุไม่บรรลุ จะปฏิบัติไม่ปฏิบัติและจะทรงอยู่ในทิฏฐธรรม ในแต่ละวิชาเขาก็เกิดอยู่แล้ว ต่อให้ท่านอยู่ในวิชาของพระอรหัตผล ทรงวิชาปริญญาโทเขาก็เกิด เพราะเป็นสิ่งที่ต้องเกิดเป็นสิ่งที่ต้องชดใช้เป็นสิ่งที่ต้องยอมรับและได้รับผลของกรรมนั้นเนื่องจากกายนี้เป็นกรรมเก่า ก็ต้องได้รับปฏิเสธไม่ได้เลยนะ ถ้าปฏิเสธไม่เมื่อไหร่ก็ ทางวิบัติก็มาอีก การทรมานก็มาอีก ก็ทำเขา ในเมื่อ ได้มีโอกาสได้ชดใช้ก็ชดใช้ซะด้วยการเจริญเมตตาเท่านั้นเองแต่กายจะต้องได้รับผลแน่นอนเวทนาเนี่ย ทางกายต้องมา ทางวจีต้องมาแต่ที่ท่านเจอตอนเนี้ย เป็นเรื่องของจิตแล้วนะ อันเนี้ย ในส่วนเนี้ยตอนนี้กำลังเป็นเรื่องของจิตพอจิตได้รับความทรมานปุ๊บก็ต้องวิ่งมาที่วาจามาแสดงผลที่กาย เห็นไหมแต่พอเจริญเมตตาออกจากมาปุ๊บหายเป็นปิดทิ้ง ใช่ไหมล่ะท่าน
ใช่เจ้าค่ะท่านอาจารย์เจริญเมตตาแล้วเขาก็หายแล้วเขาก็โล่งแล้วในจิตก็ โล่งโปร่งเบาสบายแบบนี้เลยเจ้าค่ะ
ก็นี่คือขั้นตอนของ จิตนะ แต่ขั้นตอนของกายสังขารวิธีนั้นท่านผ่านมาแล้วแต่ว่าเขาก็ต้องอาศัยกายก่อน นะครับต้องอาศัยกายก่อนอาศัยวจีแล้วก็มาที่จิต นั้นสิ่งเหล่านี้ก็ต้องถูกชำระแบบนี้แต่ผู้ที่ไม่ได้เดินทางแบบนี้เขาก็จะเจ็บที่กายอ้อยแล้วก็วจีอ้อย แต่ไม่ได้ถูกชำระไง หมายถึงผู้ที่ปฏิบัติไม่ถึงตรงเนี้ยก็ไม่ได้ถูกชำระ ก็แค่ปวดเนี่ยก็ไปหาหมอรักษา ทางกายทางวาจาก็ต้องเบาแล้วโอ้ฉีดเบาโอ้ผ่าตัดกลัวกลัวโอ้ยแทงเข็มโอ้ปิดตาปิดตาไม่อยากดู เห็นไหมแต่มาตอนเนี้ย กลัวไหมล่ะท่านกลัวไหมถ้าจะเอาเข็มมาแทงเอามีดมาตัดมาเฉือน กลัวเปล่าท่านกลัวเปล่า หืม
ครับ <laughs>
ยังกลัวอยู่
ในสมาธิในนอกสมาธิก็ ถ้ามันต้องทำต้องได้รับก็ต้องได้รับก็ต้องยอมรับเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์
เพราะนั้นต้องไม่กลัวต้องอาถรรพ์ต้องมั่นคง ถ้ายังกลัวอยู่ก็บรรลุธรรมไม่ได้ไง
เจ้าค่ะ
ก็ก็ไม่ยอมรับเขายังยิกยักยิกยักยิกยักก็บรรลุธรรมไม่ได้เพราะกลัว ก็นั่นกลัวก็คืออะไรไม่ยอมรับความผิด ทางกายวาจาจิตเพราะนั้นการรับความผิดต้องทางกายวาจาจิตกายสังขารวจีสังขารจิตสังขาร อยู่ร่วมกันกับท่านผู้เดินมรรค ท่านผู้ท่านวิมุตติทั้งหลายอยู่ร่วมกันหมดก็เหมือนเหรียญสองด้าน ผู้ที่ทำก็คือ วิญญาณจิตจิตมามโนว่างเนี่ยก็ตัวท่านเอง ไม่มีใครกระทำทุกภพทุกชาติ และผู้บรรลุก็ตัวท่านเอง ก็ไม่มีคำมาทำให้ท่านบรรลุนอกจากตัวท่านเอง เข้าใจไหมอย่างนี้
เข้าใจเจ้าค่ะ
ทั้งหมดก็คือท่านนั่นแหละแต่เพียงแต่เปลี่ยนเป็นกุศล กับอกุศล เห็นไหม อ้าวมีคำถามไหม
ไม่มีคำถามเจ้าค่ะ
อ่าสร้างความเพียรต่อไป อนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับสาธุ
น้อมน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ผู้นำจิตองค์สัทธาธิมุตเจ้าค่ะ น้อมน้อมกราบ สวัสดีเจ้าค่ะ
อ่าสาธุครับสวัสดีครับสาธุ
น้อมน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ